สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำข้าวผัดปลาเค็มนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ยีไข่ ผัดไข่ก่อน ค่ะ แล้วก็ใส่ กระเทียมสับ ก็หอมใหญ่นะคะ หั่นลูกเต๋า ก็จะได้กินง่ายๆหน่อย ผัดไปก่อน ข้าวใช้ข้าวเย็นนะคะ ใช้ข้าวเย็น แล้วก็ใส่ผักลวก แบบไม่มีคะน้านะคะ ก้านคะน้าก็เลยใช้หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ใช้หน่อไม้ฝรั่งก็อร่อยดี ตอนนี้ก็ไฟแรงหน่อยนะคะ แล้วปรุงรสก็ จะใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ จะใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว ไม่ต้องไปใส่น้ำปลาอะไรเนี่ย ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่าปลาเค็มของเราเนี่ยเขาจะมีความเค็มอยู่นะคะ ก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว กับน้ำตาลนะคะ พอแล้ว ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วสุดท้ายนี่นะคะ ปลาอินทรีนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็ทอด นี่ก็ไฟแรงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดแห้งๆ ใส่ พริกไทยหน่อยนึง ใส่พริกไทยนะคะ ดูเม็ดข้าวเด้งๆแล้วนะคะ ถ้าเด้งๆก็ใช้ได้แล้ว พยายามบี้ๆนะคะ อะไรที่มัน โอเค เรียบร้อย ก็ใส่ ต้นหอมซอย ใบหอมซอยไปนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดปลาเค็มนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปใส่จานกัน แตงนะคะ ใส่แตงสักนิดนึง ใส่ต้นหอม มะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลาพริกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยเปิดนะคะ ข้าวเราจะได้ไม่แห้ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัด ปลาเค็มของเรานะคะ ยกไปเสิร์ฟกันค่ะ